ได้แก่ Singular
มาแล้วของรางวัลของเรานะคะอันนี้เดี๋ยวก่อนเป็นใครเป็นใคร กรี๊ดกรุ๊ปตื่นเต้นเหรอคะ
น่าลุ้นมาก
อ๋อยัง
นี่ดูเหมือนแทงไพ่ไงไม่รู้นะฮะ
ใคร รางวัลกรี๊ดกรุ๊ปศิลปินกรุ๊ปสุดกรี๊ดได้แก่ โอ้โห กล่าวอะไรสักนิดนึงดีกว่านะคะ
ก็ รางวัลนี้เป็นรางวัลศิลปินกลุ่มใช่ไหมฮะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ โหวตกันเนาะเข้ามาให้เราสองคนนะครับก็ขอบคุณ Virgin แล้วก็ขอบคุณ BEC Tero Music นะครับ Sony Music ซึ่งเป็นค่ายของเราเองนะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะที่ ติดตามผลงานมาตลอดนะครับขอบคุณมากพูดอะไรนะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนเพลงแล้วกันครับแล้วก็ ครับผมก็สัญญาว่าจะทำงานคู่กันนี้ตลอดไปครับ
แล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลของเรา